สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับมาแล้วครับผมกลับมาแล้ว สมเกียรติ จันทรา The Series ครับ อยู่กันในสนามประเทศโปรตุเกสครับผมสนามปอร์ติเมาครับสนามที่ค่อนข้างที่จะยากมากๆแล้วบวกกับ ผมไม่ได้เล่นมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะเกมนี้ครับผมอุณหภูมิอากาศ 25 องศาครับอุณหภูมิสนามแข่ง 38 องศาครับสภาพอากาศแบบปลอดโปร่งครับเราอยู่กันในรอบ Q1 ครับผมรอบนี้ไปครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพาสมเกียรติ จันทราของเราครับผมทำการ qualify ในรอบ Q1 กันครับ รอบนี้เราต้องเป็นนักแข่งที่เร็วที่สุด 2 คนให้ได้ครับ มีเวลาการ qualify ทั้งหมด 15 นาทีนะครับผม อันดับแรกครับผมจะเปลี่ยนยางก่อน ผมจะใช้ยางหน้าเป็นยาง soft ครับและยางหลังเป็นยาง soft ครับ น้ำมันจะพาไปน้อยที่สุดเพิ่มไปอีก1ขีดนะครับผม สำหรับน้ำมันของเราครับ ไป qualify กันครับ 15 นาทีครับ มาดูกันครับว่าไม่ได้เล่นมา ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยฝีมือเราจะเป็นยังไงครับ แต่ตอนนี้คะแนนของเรายังนำอยู่นะครับผมยังเป็นอันดับที่1อยู่ครับสำหรับเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราของเรา มาครับ เนี่ย โค้งสุดท้ายลงเนินมา พร้อมกับ ขึ้นเนินไป โค้งแรกลงเนินแบบยับยับ เอ้ยโอ้โหนี่ครับผม กะไม่ถูกอ่ะ แล้วเรียบร้อยเลยครับผม มารอบนี้เราขี่กันแบบ ทบทวนสนามมันก่อนเนาะ หลังจากที่ไม่เล่นมาเดือนหนึ่งครับ รอบแรกก็ ชนกับ barrier เลยครับผม ตามหลังโจตามหลังคอเก้มาตินไป โค้งนี้โอเค ซ้ายมาครับ เดี๋ยวเราจะขี่ให้ได้รอบมากที่สุดนะครับผม มาดูกันครับ ไม่เล่นเลยนะจริงๆครับช่วงนี้ เจอ MotoGP ดึกไป2สนามครับ มา โอ้โหยังกะระยะเบรกยังไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ เอาแค่ขี่ไปก่อนครับประคองไปก่อน ช่วงนี้ เข้าสู่ sector สุดท้าย ไปครับผม ไปกันอีกสักหนึ่งรอบ เบรกตื้นๆไปก่อนครับ ไม่ต้องไหลแรง เฮ้ยสวยอยู่รอบนี้ อุ๊ยสะบัดครับ โยกมา เร็วกว่าเดิม9วินาทีครับตอนนี้ แน่นอนละพอเราไม่ล้มครับ โอ้โหไปเหยียบ track limit นิดเดียวครับ เรียบร้อยเลย แค่โดน cancel lap ไปครับรอบนี้ ไปกลับเข้า pit กันครับ สำหรับรอบนี้ครับโอ้โหเวลากำลังดีเลยครับ ไปครับผม กลับเข้า pit กันครับ อ้าวแล้วโดน โอ้ยโดน speed limit อีกครับ ไปเร่งคันเร่งเกิน60กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้จบเลยครับแบบนี้จบเลย โอ้แล้วโดนโทษ long lap ครับ จะมีอะไรที่จะแบบ แย่ไปกว่านี้ไหมสำหรับการกลับมา ไปครับผม ออกจาก pit กันต่อครับ โอ้แล้วเราโดนโทษ long lap อะ โอ้งานหยาบเลยครับสนามนี้ เจ้ากองของเรา เอาใหม่ครับอีกสักหนึ่งรอบ เหลือเวลาการ qualify 8 นาทีครับ ไหลลงมาตรงนี้โอ้โหบานครับ บานก็ต้องไปแล้วครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว บวกอยู่200ครับตอนนี้ โอ้โหเรียบร้อย ขี่ไม่ได้เลยครับสนามนี้ เรียนตามตรง เริ่มกันไปอีกหนึ่งรอบครับ มาครับผมเอาใหม่อีกหนึ่งรอบ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่12เลยครับ เบรกมา ตรงนี้แหละเมื่อสักครู่ครับโค้งนี้แหละ ได้อยู่รอบนี้ แล้วติดโทษลองแลบด้วยครับ สนามนี้ มาครับผม เร็วกว่าเดิมครับเพราะว่าเราไม่ล้มครับรอบนี้เรามาไกลมาก เหลือเวลา qualify 5 นาทีครับ เข้าสู่ sector สุดท้ายเอาลูก้ามารินี่ล้มลงไปครับ และเวลาของเราคือ โอ้1 นาที 39อ่ะ ขึ้นมาอันดับ10ครับ แล้วน้ำมันกำลังจะหมด รอน้ำมันหมดก่อนครับ อันดับ1เป็นมาโคเบซิกี้ครับ อันดับ2เปโดคอสตาครับอันดับ3ราอูเฟอร์นันเดสครับตอนนี้ เรียบร้อยครับผมน้ำมันหมดครับไปกลับเข้าพิทกันครับ อยู่ในอันดับที่11เลยครับตอนนี้ครับเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราของเรา และเรียบร้อยครับจบในอันดับที่11ครับอันดับ1เป็นมาโคเบซิกี้ครับอันดับ2เปโดคอสตาครับสามารถขึ้นไปในรอบ Q2 ครับเราออกสตาร์ทจากอันดับที่21เลยครับผมสำหรับสนามนี้ ไปครับผมเข้าสู่การแข่งขันกันครับ สนามปอร์ติเมาประเทศโปรตุเกส ขออย่างเดียวฝนอย่าตกครับ ขอให้ฝนไม่ตกนี่โอ้โหเรียบร้อยครับฝนตก ขอยังไงได้อย่างนั้น ให้ตายเถอะครับผม ฝน สนุกเลยครับผมสนามนี้ อุณหภูมิอากาศ16องศาครับอุณหภูมิสนามแข่ง16องศาเหมือนกันกับสภาพอากาศแบบฝนตกนะครับผมสำหรับสนามปอร์ติเมาครับ ไปครับ ไม่รู้ว่าจะร่วงโค้งไหนครับ บรรยายาออกสตาร์ทจากอันดับที่1ครับ สนามนี้ นักแข่งจากทีมดูคติครับ อันดับ2เป็นมาร์คมาเกตครับ ไป เราจะเปลี่ยน setup รถด้วยครับ ผมจะใช้โช้คที่อ่อนที่สุดครับ ไม่รู้หรอกนะไม่รู้จะขี่ได้หรือเปล่าครับ เบรกเปลี่ยนจานเบรกเป็น320มิลครับ ฝนตกไม่ต้องใช้จานเบรกที่แบบ ยังไงอะแบบจับเยอะๆไม่ต้องครับ เราใช้แบบ เบรกดีๆพอครับผม เบรกค่อยๆอยู่ครับ ยางก็ยางหน้าเป็นยาง soft ครับยางฝนนะครับผม เร็วๆครับเดี๋ยวพี่ม้าแกวิ่งไปเปลี่ยนรถอีก <laughs> เดี๋ยวพวกวิ่งตามมันเป็นพวนอีกครับผมไป ระบบเดี๋ยวเกียร์ก่อนนะ เกียร์ผมจะใช้โอเคละไปครับผมเตรียมตัวออกสตาร์ทครับ ออกสตาร์ทจากอันดับที่21ครับสมเกียรติ จันทราของเรา กับสนามปอร์ติเมาครับในรูปแบบของฝนตกครับ รอสัญญาณไฟแดงดับ เตรียมตัวออกสตาร์ท ออกสตาร์ทมา สมเกียรติ จันทราครับ เดี๋ยวนะโค้งแรกครับอย่าเพิ่งไปจุ่มโค้งเขานะ ล้มลงนะ มาครับ โอ้โหเบียดมาโค้งนี้บาดครับ ตามหลังโยฮันซาโก้อยู่ครับตอนนี้ โอ้ดูครับเป็นพรวนเลยครับตรงนี้ แล้วขึ้นมาอยู่อันดับที่18ครับ อันดับที่16ครับ เบรกโอ้โหล้อหลังลอยครับ แล้วเข้ามาในกลุ่มกลางตรงนี้ขึ้นมาอันดับ10ครับตามหลังแบนบินเดอร์โอ้โหข้างหน้าครับเสียบกันมา เฟมิโนดิแกครับ ไหลไปก่อนโอ้โหไหลยาวเลยครับตรงนี้ลืมครับ ลืมว่าฝนตกมันเบรกไม่ค่อยอยู่แล้วเรียบเอ้า แบนบินเดอร์ล้มลงไปครับ ตกลงมาอันดับ11ครับตอนนี้ โอ้หน้าลอยครับ โอ้โหขี่ยากมากตอนนี้ครับ ฝนตกนะ เบรกก็เบรกยากครับ เลี้ยวก็เลี้ยวยากตอนนี้ ตามหลังแจ็คมิลเลอร์อยู่ครับ อันดับที่11กำลังจะเข้าสู่รอบที่2ครับแข่งขันกันทั้งหมด6รอบครับตอนนี้สนามนี้ ไป รอบที่2ครับอเล็กมาเกสตามหลังอยู่ครับตอนนี้ เบรกก่อนลูก เดี๋ยวเบรกไม่อยู่นะ นั่นไงนั่นไงโอ้โหบาดออกมาเกือบล้มครับ แล้วตกลงมาครับโดนอเล็กมาเกสแซงมาโอ้แล้วไปปีนเป็กอีกครับเรียบร้อยครับโดน track limit ไปอีกหนึ่งครั้ง อันดับที่12ครับ โอ้เละครับสนามนี้ ยังคงตามหลังอเล็กมาเกสอยู่ครับแล้วอเล็กรินครับด้านหลังครับตามมาอยู่ 0.3 วินาที มาครับผม เริ่ม จับทางถูกแล้วสนามฝนตกโอ้โห เพิ่งพูดว่าจับทางถูก เอาอเล็กรินล้มลงไปครับ ฟาบิโอกวาตาโร่ตามหลังเราอยู่ครับตอนนี้ ยังคงอยู่อันดับที่12ครับ มาแล้วครับฟาบิโอกวาตาโร่ครับ เดี๋ยวรอบต่อไป อ๋อเราไม่ต้องเข้าค่อยเข้าแล้วผมจะไม่เข้า long lap แล้วครับ สนามนี้ พอละ เข้าสู่ โค้งสุดท้าย รอบที่2ครับ ขี่ประคองอย่าล้มอย่างเดียวพอครับตอนนี้ เข้าสู่รอบที่3โจฮันซาโก้มาอีกหนึ่งคันครับด้านหลัง แล้วไหลมาหาฟาบิโอแทงออกไปครับ หลุดทุกรอบครับโค้งแรก <laughs> โอ้โห แล้วโดนครับโดนตรงนี้ทุกรอบเลยครับสาโก้แซงขึ้นมาอีกครับตอนนี้ อันดับที่14เลยครับตอนนี้ เสียบโยฮันซาโก้ขึ้นมา อย่าล้มอย่างเดียวนี่ ยังมีแต้มอยู่ครับตอนนี้ แต้มที่เราทำมาจะหายไปในสนามนี้เลยครับ ยังคงอยู่อันดับที่13อยู่ครับ ตามหลังฟาบิโอกวาตาราโร่ครับ อันดับที่13รอบที่3สาโก้ยังตามอยู่ครับด้านหลังออกมาเป็นมาโคเบซิกกี้ครับกับโยฮันซาโก้ ไล่กันมาอยู่ ไม่เข้าแล้ว ลองแลบ ฝนตกแบบนี้ไม่อยากเข้าเลยครับ ยอมโดนบวกเวลาไป3วินาทีครับ เข้าสู่รอบที่4ครับ ถ้าเราจบอันดับตรงนี้นะครับผม คะแนนของบัญญาย่าจะตามหลังเราเพียงแค่18คะแนนครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ นี่ครับบานทุกรอบจริงๆครับตรงนี้ แล้วรอบนี้บานยาวด้วยครับ โอ้ขี่ไม่ได้เลยครับเจอสนามนี้ครับ ร่วงลงมาเรื่อยๆครับตามหลังมาโคเบซิกี้อยู่ครับตอนนี้ รอบที่4แล้ว โอ้ไม่ไหวจริงๆครับ สนามนี้ โอ้ดู หลุดเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ สำหรับสนามฝนตกครับ แล้วยิ่งเป็นสนามปอร์ติเมาด้วยครับ ยากอยู่แล้วครับ งานหยาบเลยครับโอ้โหดูมาตินยังอยู่อันดับ15ครับ แชมป์โลกนะเฮ้ย ตกลงมาอันดับ16แล้วครับตอนนี้ ดูครับโดนยับยับเลยครับผม โดนไอโอโกระไปอีก1คันครับ โอ้ยับครับสนามนี้ มาไม่มีอะไรจะเสียละ ไหนๆก็ไม่มีแต้มนะครับผมขอใส่สุดสัก2รอบดูสิ ว่ามันจะบันเทิงขนาดไหนครับ เสียบมิเกลขึ้นมา ตามหลังโอกุระอยู่ครับ เข้าสู่รอบที่5รอบที่5ครับ ลึกมาหาโอกุระตรงนี้บาน นิดเดียวนะรอบนี้ โอกุระมาแล้วครับ โอ้ดูโอกุระครับปิดลายไว้ไม่เราจะแซงครับจะไม่ให้เราแซงแต่เราจะแซง เสียบแซงกับโอกุระตรงนี้แซงโอกุระขึ้นมา ไม่ให้ไป เบรกล้อหลังลอยครับ ลงเนินมา ขึ้นมาอันดับ16ครับ เกือบล้ม ตอนนี้ตามหลัง ขอเก้มาตินอยู่2วิ ไม่น่าจะทันครับ2วิ ด้วยสภาพการขี่ของเราแบบนี้ด้วยครับ แล้วเสียบมา โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โห ล้มเลยครับ สมเกียรติ จันทรา ยับครับผมสนามนี้บอกเลยครับ แล้วบัญญาย่าตามหลังเราเพียงแค่15แต้มครับกับการแข่งขันที่เหลืออีกเพียงแค่1สนามเท่านั้นครับ กำลังจะเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ รอบสุดท้ายครับ โอ้โหงานหยาบเลยครับ สำหรับสนามนี้ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ อันดับสุดท้ายครับตอนนี้ครับ โอ้โหบาดอีก นี่แหละครับผม ซ้อมเยอะๆนะครับเกมนี้ นี่คือบทเรียนของการไม่ได้เล่นมา1เดือนครับ สภาพจะเป็นอย่างนี้แหละครับ เอาด้านหน้าใครล้ม เอา เป็นคอเก้มาตินครับล้มลงไป โอ้ดูมาตินยังร่วงครับ รอบสุดท้ายแล้วครับ ไม่มีอะไรจะเสียละขี่ให้จบพอครับสนามนี้ เหลือไปลุ้นกันต่อสนามสุดท้ายครับวาเลนเซีย เข้าสู่ช่วง sector สุดท้ายแล้วครับ โอ้ไม่ไหวจริงๆครับสนามนี้ ผมพูดคำว่าไม่ไหวมากี่รอบแล้วสนามนี้ และเรียบร้อยครับ สมเกียรติ จันทราของเราครับจบในอันดับที่ 21 ครับ สนามบอติเมาประเทศโปรตุเกสครับ โอ้ไม่ไหวครับสายหัวเลยครับเจ้ากล้องของเราครับ อันดับ1ฟรานเชสโกบัญญาครับอันดับ2มาร์คมาเกสอันดับที่3เปโดรคอสตาครับอันดับ4อีเนบาสตินีครับอันดับ5ฟรังโกมอร์บาเดลี่ครับอันดับที่6มาวริกวิยาเลสครับอันดับ7เฟอร์มินอาริแกอันดับ8ราอูเฟอร์นันเดสอันดับที่9แจ็คมิลเลอร์ครับอันดับที่10อเล็กมาเกสครับสำหรับ10อันดับแรกครับ ผลการแข่งขันครับ MotoGP สนามโปรตุเกสครับ และตอนนี้คะแนนของเราครับ ยังคงอยู่ในอันดับที่1อยู่ครับแต่โดนฟรานเชสโกบัญญาย่าครับผมตามหลังมาเหลือเพียงแค่15แต้มเท่านั้นครับ กับการแข่งขันที่เหลือเพียงแค่1สนามครับสนามสุดท้ายแล้วครับสนามต่อไปสนามประเทศสเปนครับวาเลนเซีย โอ้น่าเสียดายครับผมสำหรับสนามนี้ครับขี่ไม่ได้จริงๆครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับฝีมือสนามนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับกับสนามสุดท้ายครับของฤดูกาลครับสนามวาเลนเซียครับประเทศสเปนยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม94gamingz กันด้วยนะครับผมเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ